ขยับไปดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด -19 วันนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโอมิครอนจากการแถลงของศบคในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับศบคระบุว่าขออย่าเพิ่งตื่นตระหนกต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขอว่าอย่าเพิ่งเดินทางไปต่างประเทศขณะเดียวกันหลังจากปีใหม่ไปแล้วหน่วยงานรัฐครับให้ดำเนินการ Work from Home ให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนนักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass 200,000 รายยังสามารถเดินทางเข้ามาได้แต่มีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นครับ ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ในฐานะผู้ช่วยรองโฆษกศบคครับระบุว่าในขณะนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแล้ว104 รายทั้งที่รักษาหายแล้วและอยู่ระหว่างการรักษานะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองเข้ามาในประเทศไทยผ่านระบบ Thailand Pass ที่ยังมีอยู่กว่า 200,000 รายนะครับก็มีมาตรการเพิ่มเติมก็คือนอกจากต้องตรวจ RT-PCR ในวันที่เดินทางเข้าไทยแล้วนะครับจะยังต้องตรวจซ้ำอีกครั้งก่อนครบ 7 วันกับโรงพยาบาลที่กำหนดครับ การตรวจครั้งที่ 2 นี้รัฐจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ครับ ส่วนที่ประชุมศบคชุดเล็กในวันนี้ก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบการเข้าท่าอากาศยานของนักท่องเที่ยวทุกช่องทางครับโดยต้องติดตามนักท่องเที่ยวจนกระทั่งครบ 7 วันและติดตามตรวจครั้งที่ 2 ด้วยนะครับซึ่งกรมการกงสุลรายงานว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยประมาณ 10,000 รายศบคได้เน้นย้ำนะครับให้ทุกหน่วยชี้แจงให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามขั้นตอนโดยสิ่งสำคัญคือเจ้าหน้าที่ต้องติดตามตัวนักท่องเที่ยวให้ได้ในระหว่าง 7 วันที่เดินทางเข้ามาครับพร้อมกันนี้ก็เปิดเผยนะครับว่าพบว่ามีแนวโน้มที่จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากการเข้ามาของนักท่องเที่ยวในรูปแบบ Test and Go
เฉพาะเดือนธันวาคมนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา อยู่ที่ยอดสะสม 182,578 รายค่ะ เมื่อวานนี้เข้ามา 17,759 คนนะคะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อไปทั้งหมด 39 คนนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นแบบ Test and Go 9,479 คน มีติดเชื้อนะคะ 34 คน แบบ Sandbox เข้ามา 1,140 คน มีติดเชื้อ 2 คน แล้วก็แบบกักตัวนะคะ มีเข้ามา 140 คน แล้วก็ติดเชื้อ 3 คนค่ะ
นอกจากนี้นะครับศบคยังขอให้ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐห้ามลาไปต่างประเทศรวมทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยครับ และถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ชะลอหรือว่ายกเลิกการเดินทางไปก่อนนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโอมิครอนส่วนหลังจากเทศกาลปีใหม่ขอให้หน่วยงานรัฐสั่งเจ้าหน้าที่ Work from Home ให้มากที่สุด ขณะที่สถานการณ์การระบาดของโอมิครอนทั่วโลกพบว่าตอนนี้เนี่ยระบาดไปแล้ว 95 ประเทศนะครับในสหรัฐก็แพร่ระบาดไปแล้ว 47 รัฐด้วยกันและมีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนมากถึง 73% กลายเป็นสายพันธุ์หลักของสหรัฐไปแล้วในขณะนี้ครับ